จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อมื้อนี้เขาขอจักหน่อย หนึ่ง สอง สาม เขาสามหน่อยเนาะ
สามน้อยบนรางน้อย
สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง ของเสี่ยงเงิดเขาตัวรูดตัววิ่ง สี่น้อย เขาตัวเจาะน้อยหนึ่ง ของเจนางเขาสองน้อย เฉพาะกิจบนล่างกับกาชาด เอาพอคะพอเข้ากันไปก็ต้องชมค่ะ แต่ว่าตัวเลขแนวทางเมื่อนี้
เขาตัวละ
เข้าตัวระวังเนาะพ่อเนาะ 9 6 9 7 9 2 9 4 9 ปาด สามกับ1 3 2 3ตัวระวังเข้าหลาย ไผเล่นตัวระวังมื้อนี้ได้เลย แต่ว่าลาวพัฒนาโอ้ยเบิ่นก็เบิ่นคักเบิ่นคองเนาะพ่อเนาะ
สมมติบนวัดสัมชาติเนาะ
<laughs> ก็สร้างบ่ว่า 88 11 77ซ้ำซะ โอ้แน่นอนอีหลี เอาเป็นสูตรของเพิ่น สูตรของลาวพัฒนาสิประมาณนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าบ่ออกแบบนั้นบ่แม่นลาว ถ้าออกแบบนั้นจึงแม่นลาวพัฒนา เอาพ่อเลขหลักตัวใดพ่อ
0 1 2 3 4
0 1 2 3 4ตัวประกบ 5 6 7 8 9จับคู่บนล่าง 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49เลขวิน
0 4 7 8 5
0 4 7 8 5ระวัง 0 กับ 4นะคะ เอาขออนุญาตทบทวนจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้นลาวได้ทุกชนิดค่ะท่านผู้ชมค่ะตั้งแต่ตี 5:30จนฮอด6 ทุ่มตัวเลขแนวทางชุดนี้จะเป็นชุดครอบจักรวาลเป็นตารางเทียบ เป็นชุดเทียบเลขในใจของท่านผู้ชมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่แม่นว่าเอาไปซื้อเบิดเด้อในชุดนี้บ่แม่นเป็นตารางเทียบ หลายท่านหลายคนก็ว่าโอ้ยเลขมันหลายโพดผู้ใดสิไปเล่นได้บ่ได้แนะนำว่าให้เล่นเบิดซุโตค่ะท่านผู้ชมค่ะมันเป็นตารางเทียบ เพราะว่าผู้เพิ่นที่เอาไปจัดไปเน้นไปเล่นไปพิจารณาน่ะเพิ่นเอาไปเป็นตารางเทียบเลขของเพิ่นสมมุติว่าเลขเพิ่นมื้ออื่นนี่มา2จังซี่นะคะเพิ่นก็ไล่ตะลัก2ส่วนเลขเพิ่นมื้ออื่นมา4เด้อจังซี่เพิ่นก็ไล่ตะลัก4ประมาณนี้หรือเพิ่นเล่นโตระวังติด0กับติด4จังซี่สิประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะบ่ได้ว่าให้มานั่งเล่นเบิดเพราะว่าไปกลับมันก็50ตัวมันก็หลายตัวเติบเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็เข้าใจตามนี้อันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบตัวเลขในใจท่านผู้ชมว่ามักชอบตัวใดรักได้ให้เลือกเอานะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางเลขหลักสำหรับมื้ออื่น0 1 2 3 4ตัวประกบ5 6 7 8 9จับคู่บนล่าง05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49เลขวิน0 4 7 8 5ตัวระวังคือ0กับ4นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรมส่วนตัวเลขแนวทางของเจ๊นางมืออื่นหลายตัวเติบอยู่ได้มืออื่นนี่มี87ตรงก็ของพ่อพรมบ่82เอา82ตรงชน24 24บ่ชน21บ่ชน40บ่ชน10บ่ชน50ชน51 15ชน75ชนไหม75บ่ชน70ชน 74 ชน 47 ชนนะคะ 72 27 ชน เลขชุด 3 ตัว เพื่อมันดวงดีเนาะค่ะเนาะ 872 105 แล้วก็ 327 อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเจ๊นาง สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนงึด เดี๋ยวเบิ่งตัวเลขแนวทางของเซียนงึดนำกันว่าเพิ่นส่งมาแล้วยัง ลงพร้อมๆ กัน สาวเดียวเลยจั่งบ่ได้เสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขแนวทางของเซียนงึดนะคะท่านผู้ชมค่ะ เซียนงึด เซียนงึด เพิ่นบอกว่าตัวเลขแนวทางสำหรับวันที่ 15 ฮานอยของเพิ่นวิ่งรูดที่ 1 กับ 2 ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มี 68 60 61 62 80 81 82 01 02 12 เอาตรงกับตรงกันตัวใดเนาะค่ะเนาะ ตรงกันตัวใดมึงดู 60 ตรงกันบ่ เอา 60 ชนกับของพ่อพรหมอยู่ 61 ก็ชนกันนะคะ 62 ก็มีชน 80 เด้ 80 ก็ชน 81 ก็ชน 82 โอ้ ก็ชนหลายตัวเลยเนาะบัดนี้ 01 ชนกับของเจ๊นาง 02 02 บ่ชนไผ 12 อ้าว ชนกันอยู่ 12 ชนกันอยู่ มีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่มา 1 กับ 2 มื้อนี้เพิ่นบอกว่าฟัน 4 กับ 2 4 กับ 2 กับ 2 เข้า 3 น้อยอยู่ 4 เข้าน้อยหนึ่ง เอา อันนี้เป็นตัวเลขแนวทาง ให้ท่านผู้ชมได้ไปพิจารณา เปรียบเทียบเลขในใจเจ้าของเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตร ของเซียนงึดก็เฮ็ดตามสูตร ของเจ๊นางก็ไปตามสูตร ก็จะประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่เป็นหยัง เพราะว่าตัวเลขแนวทางก็เฮ็ดตามสูตร มีเข้ามีผิดเป็นของธรรมดา เอา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยหุ้น ทุกอย่างทุกเลข ตั้งแต่เช้าจนฮอดดึกนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดี โชคหมาน ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน ขอกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ที่ให้เจ๊นางมาได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ได้นำไปพิจารณา นำไปคัดกรองเนาะพ่อเนาะ จ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค้า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ